สวัสดีจ้า วันนี้มาแปลกไม่ได้อยู่ในป่าในเขาไม่ได้อยู่ในทุ่งไม่ได้ดูนกไม่ได้เดินป่า วันนี้ เราเข้าวัดครับ สวัสดีจ้า วันนี้มาแปลกไม่ได้อยู่ในป่าในเขาไม่ได้อยู่ในทุ่งไม่ได้ดูนกไม่ได้เดินป่า วันนี้เราเข้าวัดครับฤดูหนาวก็เผอิญว่า ทางจังหวัดเนี่ยก็ กับสื่อมวลชนจังหวัดเพชรบุรีนะครับเราจะไป มาทางโซนภาคกลางนะครับ แต่ผ่านจังหวัดสระบุรีก็เลยถือโอกาสมาแวะที่ วัดพระพุทธบาทมหาวรวิหารก็คือ วัดพระพุทธบาทสระบุรีนี่แหละนะครับก็อย่างอย่างอย่างที่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าทำไมถึงมาวัดนี้ที่มาวัดนี้เพราะว่าหนึ่งเป็นวัดที่สำคัญนะครับเอ่อ ถ้าใครเรียนเรื่องวัดพระพุทธบาทสมัยรุ่นผมเนาะก็จะพูดถึงตอนที่พานบุญไปล่าสัตว์ไปเจออะไรเงี้ยครับแต่ทีนี้ที่ที่สำคัญที่ผมอยากจะพาทุกท่านเข้าไปเนี่ยนะครับคือหนึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทที่สวยงามมากเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองที่มีลายมงคลร้อยแปดสลักอยู่ในนั้นนะครับ ว่ากันว่าก็มีการค้นพบมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรมสมัยอยุธยาโน่นสี่ร้อยกว่าปีจนมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้า พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตอนที่ท่านทรงผนวดนะครับท่านก็ ธุดงค์มาทางนี้แล้วก็มาเจอที่นี่แล้วพอตอนหลังท่านขึ้นครองราชย์ก็ทรงให้ ทำเสื่อ เงินนะครับ ก็คือว่าเอาเงินมาตีเป็นเส้นแล้วก็มาสานเป็นเสื่อ ปูในประเทศไทยมีแค่สองที่นะครับก็คือที่ มณฑปของพระพุทธบาทตรงนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งคือในหอพระเทพบิดรนะครับในหอพระเทพบิดรเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูความสวยงามของของ รอยพระพุทธบาทจำลองแล้วก็เสื่อที่เราได้เห็นเพราะว่าที่กรุงเทพเนี่ยที่วัดพระแก้วที่หอพระเทพบิดรเนี่ย ไม่ นานๆเปิดก็เปิดตอนวันจักรีใช่ไหมครับแต่ที่นี่มาได้ทุกวัน นะครับแล้วก็รอยพระพุทธบาทเนี่ยเราก็มานมัสการก็ถือว่าในอดีตเนี่ยครับก่อนที่เราจะมีพระพุทธรูปให้ได้กราบไหว้นะครับก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนี่แหละก็เปรียบเสมือนกับว่าศาสนาพุทธไปที่ไหนก็จะมีรอยพระพุทธบาทให้คนพุทธ ได้กราบได้ไหว้ก็เหมือนกับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่แผ่มาถึงทางนี้และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยบางบางถ้าเราไปค้นคว้าดีๆนะครับ จะมี บางเรื่องที่ เทียบเคียงในสมัย ธราวดีที่ศรีเทพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าความสวยงามของรอยพระพุทธบาทเนี่ยแบบไหนแล้วก็เสื่อด้วย จากตรงที่ทางขึ้นมาใช่ไหมครับเราก็เดินขึ้นบันไดมาแล้วก็มาทางขวานะครับจะมาถึงตรงมณฑปเนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยครับอันนี้คือเป็น สิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับก็จะเป็น มณฑป มีช่อฟ้าใบลกาหางหงส์ตามไทยประเพณีเป็นเสาย่อมุมไม้สิบสอง หัวเสาเป็นบัวแวงแต่ข้างในน่าสนใจกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ อันนี้จะเป็น รอยพระพุทธบาทที่เขาจะเอา แผ่นพลาสติกหนานะครับ ครอบไว้แล้วก็ส่วนตรงตรงที่พื้นเนี่ยที่ผมบอกว่า ในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยพระองค์ทรงให้ทำเส้นเงินแล้วก็มาสานเป็นเงือเป็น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 เสื่อนะครับนี่แหละในประเทศไทยมีอยู่แค่สองแห่งจริงๆอันนี้แห่งที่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 ตรงนี้เนี่ย เราเราสามารถเห็นได้ชัดว่าความสวยงามของการใช้ เส้นเงินมาทอเป็นเสื้อนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ ระฆัง ถ้าใครไปถ้ำเขาหลวงจังหวัดเพชรบุรี จะมีระฆังที่รัชกาลที่สี่ทรงให้หล่อขึ้นนะครับเอาไว้ที่ถ้ำเขาหลวงหนึ่งใบแล้วก็เอามาไว้ที่นี่ด้วยอีกหนึ่งใบ ครับ แล้วก็ตรง รอยพระพุทธบาทอันนี้จะมีมีลายมงคลร้อยแปดให้เราได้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 ดู ข้างล่างอ่ะที่ทำไว้อ่ะ
คำถามนะคำถามนะครับว่า ร้อยแปดมงคลเนี่ยเป็นอันเนี้ย
ลายมงคลร้อยแปด
เราคนร้อยแปดร้อยแปดอันเนี้ย ตรงนั้นอ่ะอันนี้และอันนี้
นี่
ก็จะส่งอย่างนี้ นี่ก็ก๊อปปี้มาเป็นลายเป็นเป็นลวดลายไป
เพราะว่าอันนี้เป็นนูนต่ำอันนี้เป็นนูนสูง แต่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 มันก็เป็นลายแบบนี้เกือบทั้งหมดนี่แหละ แต่ทีเนี้ยเขาก็ปี้ออกมาให้เห็นแต่ทีนี้ไม่ไม่ใช่เฉพาะลายมงคลร้อยแปดที่เขาทำให้เห็นอย่างเดียวในผนังของของพระมณฑปอะครับแต่ละช่องก็ยังใส่พระพุทธรูปทรงเครื่องที่เป็นเป็นหยกดำเป็นหยกขาวเป็นหินขาวเป็นทองแล้วก็แล้วก็บรรจุไว้ทางของพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าสิ่งสำคัญสำคัญ พวกนี้ครับ รวมถึง ตลปัตรของเจ้าอาวาส ที่ที่ได้ขึ้นชั้นยศ เพราะในในสิ่งต่างๆที่เราอยู่ในช่องพวกนี้ครับเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องสวยๆจะทำจากหิน
เป็นเป็นสามพัน
เนี่ยครับ อันนี้คือลายมงคลร้อยแปดที่อยู่ที่ฝ่าฝ่าพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าของเรา ทุกทุกที่นะครับถ้าเราได้เห็นฝ่าพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องมีลายมงคลร้อยแปดแบบนี้จะเป็นตอนพระพระนอน ที่วัดพระนอนเพชรบุรีนะครับเราคนเพชรบุรีลองไปดูก็ได้แต่ถ้าพูดถึงเราอยู่เพชรใช่ไหมเราอยากจะนมัสการรอยพระพุทธบาทก็ไปที่วัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง นะครับ เดี๋ยวเราจะไป วังนารายณ์อเจ้าครับจะตามมาทีหลังอันนี้อยู่สระบุรีเดี๋ยวเราจะไปลพบุรีละ ตรงนี้ตรงตรงนี้ก็จะเป็น บานประตูที่เขาฝังมุกนะครับสวยงามจะเป็นลาย เทพพนมแล้วก็เป็นลาย หนุมานหรือว่ายักษ์ลิงอะไรเนี่ยครับที่เราเห็นเนี่ย งานเป็นกนกเปลวเพลิงเป็นเทพพนมเป็นลาย ช่อต่างๆสวยงาม